สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับแล้วช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวยรถบ้านมือสองนะครับสภาพดี Toyota Mighty X นะครับตัวรถเป็นสีแดงเลือดหมูสีสวยๆเลยนะครับสีเดิมโรงงานสภาพดีมากนะครับสี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับด้านหน้าสวยๆนะครับกันชนไม่มีรอยนะครับคือสภาพสวยมากเดิมกริบเลยนะครับล้อแม็กเดิมๆนะครับสภาพสวยช่วงล่างดีคัสซีสวยตัวถังรถไม่มีผุนะครับไม่เคยตัดต่อไม่เคยจมน้ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับสภาพสวยมากภายในเดิมๆโรงงานเลยนะครับสภาพกริบกริบมีแค่เบาะฝั่งซ้ายฝั่งขวามีรอยฉีกขาดบ้างตามสภาพการใช้งานแต่อุปกรณ์อยู่ครบหมดนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเครื่องเปลี่ยนของเหลวให้หมดแล้วนะครับรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์หนึ่งเดือนนะครับเอาไปใช้งานถ้ามีปัญหาเรารับจบให้นะครับห้องเครื่องสภาพเดิมๆแห้งๆโรงงานเครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับวิ่งทางไกลได้สบายแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับรายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้ให้นะครับขอบคุณครับ